สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการทำโครงสร้างของสังเวียนนะครับ ไก่ชนนะครับ เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับ ก็เห็นว่ามีหลายคนที่สอบถามวิธีการทำนะครับ ในส่วนของ วิธีทำของผมนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี ประมาณนี้นะครับ ท่อสี่หุนนะครับ แล้วก็ข้อต่อ สามทางนะครับ หกหุนนะครับ ข้อต่อตรงสี่หุนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ในการช่วย นะครับ ก็เป็นสกรูสว่าน นะครับ เลื่อยที่ตัดท่อครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ในส่วนของสังเวียนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น สังเวียนขนาด สิบสอง เมตร แต่ว่า ขนาดจริงตรงนี้มันพื้นที่มันจำกัดนะครับ ตัดออกไป สอง เมตรนะครับ ก็จะเหลืออยู่ สิบ เมตรนะครับ โอเคครับ ในส่วนของ มาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ครับ ขนาดท่อตรงนี้นะครับ ใช้เป็นท่อสี่หุนนะครับ แล้วก็ข้อสามทางเนี่ยเป็น เอ่อ หกหุนนะครับ เพื่อที่จะ สามารถให้มันร้อย ผ่านกันได้ง่ายนะครับ เราไม่ใช้กาว ในการ เอ่อ ติดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เพื่อให้มันสอดเข้าไปได้ง่ายนะครับ แล้วก็ เราเอาสกรูในการยึด จับติดให้มันแน่นเอานะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในส่วนของ เอ่อ สังเวียนที่ผมทำแบบถอดประกอบได้นะครับ ก็จะ ทำเป็นในส่วนของเป็น Quick Clamp นะครับ อันนี้ก็เป็นท่อต่อตรง สี่หุ่นธรรมดานะครับ แล้วเราก็เอามาตัด ทำให้มันเป็นปากฉลาม เป็น เป็นประมาณนี้ครับ เพื่อที่จะ สวมแล้วก็ให้มันยึด แบบนี้แล้วก็ ให้มันถอดออกจากกันได้ง่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ แบบนี้ ก็ร้อยให้เป็น เอ่อ สังเวียนโครงสร้างเดิมก่อนนะครับ แล้วก็เอาสังเวียน เอา สังเวียน ตัวนี้มา ติด ทับหมดก่อนนะครับ แล้วก็ยึดด้วย cable tie นะครับ สายรัดนะครับ จากนั้นเราก็แบ่งว่า จะให้มัน มีกี่ชิ้น นะครับ ส่วนในส่วนของ การที่เราเอามาต่อให้มัน เชื่อมโครงสร้างกันก็ของผมก็จะใช้สูตรนี้นะครับ ตัวอย่างก็เป็นแบบนี้นะครับ นะครับ เราก็เอามา ยึดเข้าแน่นแบบนี้นะครับผม โอเค นะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค ก็เป็นไอเดียนะครับ เบื้องต้นสำหรับการทำโครงสร้างสังเวียนนะครับ ส่วนใครจะทำ ต่อแบบ โครงสร้างขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าสังเวียนอันนี้ผมเคยทำเป็นแบบสองชั้นมาแล้วแล้วก็แต่ว่าถอด ถอดชั้นนั้นออกนะครับเพราะว่าที่บ้านเลี้ยงเป็นไก่ม้าล่อนะครับ เราต้องทำ สังเวียนเพื่อสูงเพื่อป้องกันให้มันไม่กระโดดฝึกมันนะครับ ไม่อย่างนั้นมันก็จะกระโดดแล้วมันก็จะชินแบบนั้นไปนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบ การแนะนำเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะ นำคลิปนี้ไปประยุกต์ใช้ที่บ้านนะครับสำหรับ พื้นที่ที่บ้านมีจำกัดนะครับ หรือว่าต้องการอยากจะทำแบบเป็นที่ถอดประกอบ ไว้ใช้ที่บ้านนะครับหรือว่าจะเอาเป็น พกพาใส่รถไป ที่ต่างๆนะครับ โอเค ขอบคุณครับผม